ไม่เอานี่ขนาดไม่เอานะติดกิฟติดเต็มหัวเนี่ยไหนหันหน้ามาให้ให้ตาตาดู
ที่ทำขนตาอยู่ไหนอ่ะ
เออที่ทำขนตารู้ด้วยแบมมึงดูน้องมึงที่ทำขนตา ร้อน มึงได้อาบน้ำใหม่แน่เตอร์
เอ๊ะไม่โดน เออ ทำไม่ได้ทำไม่เป็น อะไร
แบมมึงดูดูมันดูมันมันรู้ด้วยนะอันไหนมัสคาร่าอันไหนเนี่ยพี่มึงยังไม่รู้เลยนะเตอร์ เอาหรือหมดอะ ไม่มีคอนแทคไม่มีอันนั้นอะ
แบบนี้ อ้าวยา นี่คือครั้งแรกเลยนะเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ลิฟ
หอมอันนี้